ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการสอนทักษะการฟังแล้วก็ทักษะการพูดภาษาไทยนะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นผู้เรียนระดับต้นกับผู้เรียนระดับกลางแล้วก็ผู้เรียนระดับสูงนะคะเรามาดูหัวข้อแรกก่อนนะคะเรื่องของผู้เรียนระดับต้นจุดมุ่งหมายคืออะไรจุดมุ่งหมายของของของการสอนทักษะฟังพูดนี้ก็คือเรื่องของฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดออกเสียงพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะเข้าใจการสื่อสารในชีวิตประจำวันอย่างง่ายนะคะเนื้อหาก็จะเป็นการสอนบทสนทนาในชีวิตประจำวันเช่นการทักทายการซื้อของการถามทางตลอดจนเรื่องของการสอดแทรกวัฒนธรรมเบื้องต้นเช่นสอนเรื่องของการทักทายก็สอนเรื่องของการไหว้ด้วยนะคะว่าระดับการไหว้เป็นยังไงคำลงท้ายของเอ่อผู้ชายผู้หญิงใช้อย่างไร ทีนี้มาที่ขั้นตอนการสอนนะคะขั้นตอนการสอนเนี่ยก็จะต้องเริ่มจากฝึกออกเสียงคำศัพท์ทีละคำอย่างช้าๆนะคะแล้วก็อธิบายความหมายอาจจะใช้สื่อประกอบนะคะอย่างเช่นบัตรภาพของจริงของจำลองเพื่อให้เข้าใจความหมายของคำนะคะแล้วก็ฝึกรูปประโยคในบทสนทนานะคะพอหลังจากนั้นแล้วก็จะมาบูรณาการนะคะเข้าสู่กิจกรรมให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ภาษาจริงนะคะอย่างเช่นการสร้างบทบาทสมมุติสถานการณ์จำลองอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนการประเมินผลเนี่ยนะในผู้เรียนระดับต้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีการสังเกตการถามตอบหรือว่าใช้แบบทดสอบง่ายๆทีนี้ต่อมานะคะถ้าเป็นการสอนฟังพูดสำหรับผู้เรียนระดับกลางแล้วก็ระดับสูงเนี่ยนะคะจุดมุ่งหมายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นและนะคะก็จะเป็นการสรุปความสามารถแสดงความคิดเห็นตั้งคำถามแล้วก็อภิปรายเรื่องที่มีเนื้อหาซับซ้อนใกล้เคียงกับเจ้าของภาษาได้นะคะเนื้อหาจะเริ่มยากขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็นเรื่องของการฟังข่าวการพูดแสดงความคิดเห็นนะ พูดในโอกาสต่างๆนะคะอันนี้เราจะสามารถสอนเนื้อหาที่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมที่ซับซ้อนขึ้นได้อย่างเช่นเราจะสอนเรื่องของสำนวนค่านิยมหรือว่าประเพณี ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการสอนทักษะการฟัง ขั้นตอนการสอนนะคะขั้นตอนการสอนเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสามขั้นตอนด้วยกัน ก็คือขั้นก่อนการสอนนะอันนี้ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของคำศัพท์นะรูปประโยคนะคะก็จะเห็นว่าเหมือนกับขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นการสอนฟังพูดเนี่ยนะคะก็คือการจัดกิจกรรมหรือว่าสื่อเพื่อที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาเช่นการใช้คำถามการใช้แผนผังความคิดเพื่อจะเชื่อมโยงเนื้อหาที่จะฟังอย่างนี้เป็นต้นนะคะพอหลังการสอนก็ต้องมีการประเมินนะด้วยรูปแบบต่างๆเช่นอาจจะให้ผู้แสดงความคิดเห็นนะคะในในหัวข้อที่เราได้ฟังไปแล้วอ่าหรือว่าเป็นการทำแบบทดสอบการฟังนะคะ เพื่อจับใจความสำคัญสรุปความได้